เล่นอะไรกันคะ
ไปนอนกัน
นอนแบบไหน
นอนแบบ
ฮะคือเดินอยู่
แบบนี้เลย
นอนยืน ยืนนอน
ติ้ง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 
<laughs> อ้าย อ๋อ
ได้ได้ยัง ยังได้ยังฉันจะยิง
โอ้ยมันยิงไก่แท้ มันยิงไก่กันแท้ อ้าว
ยิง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 
อ้าวนู่นไปนอนไปนู่น เกลนอนแล้วนู่น เดี๋ยวเปิดพัดลมให้นะเอาพัดลมไหม อ่า
เปิด ไปโรงพยาบาล
เอา หนูไม่นอนเหรอ น่าเกลนอนแล้วเนี่ย เกลนอนหลับปุ๋ยเลย
ใคร
เกล
พี่เกตเหรอ
เกล
พี่เกตมาพี่เกตมา
เกต
ข้างกันนี่ลูกมา
มานอนเร็ว
เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปดูหมอลำ
มาเลยมาเลยมาเลย <laughs> พาไปให้อาหารกระต่ายอีกไปวะ อ่ะ ขี่รถไฟขี่รถราง
น้องเกลน้องเกลจะขึ้นไหมรถไฟอ่ะ นั่งตักไทย นั่งคนเดียว เอาพี่เกดไม่เอาหมอนนะลูก
อ่า
นอนลงนอนลงเงียบเงียบแล้วก็หลับเลย คุณครูบอกยังไง ถ้าใครไม่เงียบจะโดนอะไร จะโดนอะไรคะ
จะโดนอะไรก็ไม่รู้
จะโดนไม้แส้
<laughs> โอ้เดี๋ยวออกกำลังกาย ไม่นอนออกกำลังกายเฉย
หลับตาค่ะ
โอ้
ตอนเย็นนางรำเยอะมากเลยนะ
มันจะหลับเลยจะหลับเลยแบบเนี้ย หูโนมจะหลับเลย อ้าวหลับแล้ว คนนี้หลับแล้ว คนนี้ก็หลับแล้ว หลับทั้งคืนอ้าว เอ้า หัวเราะ หลับยังไงมาหัวเราะอีก หลับแล้วหลับแล้วนี่หลับแล้ว อันนี้นอนในมุ้งนะครับ นอนในมุ้งก็เลยเป็นลายๆ เนี่ยมุ้งมุ้งมุ้ง ภาพก็เลยลายๆ หลับแล้ว